โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight มือถือนะครับ อยู่กับผม สอง เก้า เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเซต perk ที่แบบนินจานะครับ ผมเรียกว่านินจาแล้วกันนะ แบบว่ากระโดดหน้าต่างแล้วแบบ วิ่งไวแล้วก็ไม่มีรอยเท้านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู perk กันเลยนะครับ ว่ามี perk อะไรกันบ้างนะ โอเคสำหรับ perk นะครับ ก็จะมีกระโดดเงียบนะครับ ด้านบนสุดกระโดดเงียบนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายจะมี เมื่อเรากระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเนี่ย มันจะไม่ทิ้งรอยเท้าไว้เป็นเวลาสามวินะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับ จะเป็นกัดกัดปากนะครับ เวลาเจ็บเนี่ย จะไม่ส่งเสียงร้องนะ โอเค แล้วก็ perk สุดท้ายนะครับ เป็น perk Light นะครับ หรือว่าปราดเปรียวนั่นเอง เวลาเรากระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเนี่ย เราจะ อ่า เหมือนเราจะวิ่งเร็วอ่ะ เออ พูดง่ายๆ เราจะวิ่งเร็วเป็นเวลาสามวินาทีนะครับ ก็ perk ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ perk เซตนินจานะครับ โอเค แล้วก็ส่วนอุปกรณ์อย่างอื่นก็จะเป็นไฟฉายนะครับ เราจะเอาไฟฉายไปด้วยนะ แล้วก็เอาเป็นด่านไปแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเราไปรอดูกันในเกมกันเลยครับผมเชิญรับชมครับ โอเคครับผม มาต่อกันเลย ไม่รู้ว่า เกมนี้จะเป็นตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เพื่อนโดนแล้ววะ ล้มเร็วจังอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เอ้ย ชื่อแบบ เอ้ย มันคุ้นมาก ดาเคน เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ เฮ้ย ไอโปที่เราเจอนี่ว่ะ เดี๋ยวผมขอจู๊ก่อนแล้วกัน ผมเจอ ผมเจอไอโป ผมเจอไอโปที่ผมลงคลิปไปอ่ะ <laughs> เชี่ย โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ย นี่ไง โอ้โห วิ่งอย่างเร็ว ไอ้เหี้ย กูเจอมึงอีกแล้วเหรอ คอเด็ด ฮะ เชี่ยปล่อยกู อุ้ยอุ้ย <laughs> ขาดอย่างเร็วเลย เอาแล้วมึงใช้ไม้ทำไม เอ้ย มึงอย่าหิวกูดิ แม่งวิ่งอย่างเร็วเอ้ยดูทุกคนดูดิ แม่งวิ่งอย่างเร็วเลย ว่าแล้วทำไมชื่อคุณคุ้น ดูดิ ดูดิ ทุกคนดูดิ ทุกคนดูมันนะ เชื่อคือผีแบบยืนเล่นเลยอะ ไปแล้วครับ วิชานินจา ของคนนะฮะ อุ้ย มึงถอยดิ อุ้ย อุ้ย วิ่งแซงกูด้วยไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงวิ่งแซงผมด้วยอะทุกคน เออดิโดนมาแล้ว โอ้ เฮ้ย เจี๊ยบวิ่งโอ้ย โอ้ย เกิน เกิน โอ้ The Fat เออ เดี๋ยวกูจะบล็อกมึงคอยดูดิ เชี่ยเอาดิ ตีมัน ตีมัน โอ้ เกิน แต่เด้ออย่าไปเล่นกันนะครับทุกคน มันก็แบบเกรียนมากเว้ย โอ้โห ว่าจะมาทำคลิปดีๆซะหน่อย ทุกคนดูมันดิ อะไรมึงไม่ต้องมาแตะตัวกู ไปไกล ไป หนีไปมึงอ่ะ อย่ามาแตะตัวกู ไม่เชื่อโปรขยะ ทำไมไม่โดนแบนวะ โอ้ก็แบบจะมาถ่าย จะมาทำคลิปแบบว่า แบบวิชานินจาสักหน่อย แต่ดันมาเจอโปรทุกคน แล้วเป็นโปร เป็นโปรแบบตัวเดียวที่เราเจอวันนั้นด้วยนะ แต่ว่าวันนั้นมันมันจะมาสองคนไง ไปแล้วครับ วิชานินจา เนี่ยหลงไปดิ หลงไปดิ โอ้คือแบบวิชานินจาผมหมดความหมายเลยครับทุกคน <laughs> มาเจอโปรเฉย แต่ว่าคลิปนั้นมันมาสองคนใช่ไหม แต่ว่า ไอเนี่ยมันมาคนเดียว เกมเนี่ย เพื่อน เพื่อนฮิวให้หน่อยได้ไหม ฮิวให้หน่อย โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวคนดูว่ากูสมรู้ร่วมคิดกับเขา thank you เพื่อน ปันปันปัน มาปั่นกัน เฮ้ย อย่าบอกว่ามึงเหมือนกันนะเจ๊ก ใช่ปะวะหรือว่าคิดไปเองเมื่อกี้ เฮีย โอ้โห มึงเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ เกิน มึงเล่นกันแบบประเจิดประเจ้อแบบนี้เลยเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ยเกินไป เกมหมดสนุกเลยครับทุกคน นี่ นี่แหละ ถ้า โอเคผีเจอผมแล้ว หมดสนุกเลยเกมอ่ะ เฮ้ย ฆาตกรออกวะ อุ้ย โอ้โห เกือบโดน ไปเลยฮะ ไม่รู้ว่าฆาตกรออกหรือเปล่านะ เฮ้ย ไม่น่าออกว่ะ ออกว่ะ โอเค บอด น่าจะออกเลยครับ ฆาตกรน่าจะออกเลย โอ้โห เจอโปรสองตัวแบบเนี้ย อุ้ย โอ้โห เกือบ ชิบหายแล้วเพื่อน ไม่มีที่ไปแล้ว โอ้ไม่มีที่ไปแล้ว ขอไม้สักแผ่นหนึ่ง โอ้ย ไม้ไม่มี ให้ทุกคนดูดิ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย โอ้ มึงเกินไป ไอ้เหี้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งดึง โอ้โห ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแฟดก็ไม่เท่า ผมว่านะ โอ้ ดูดิ ดูเจ๊กดิ เหี้ยมึงเล่นกันอย่างนี้อ่ะ ทุกคนดูชื่อน้อยนะ โอ้โห ไอ้สัตว์ ยอมตายดีกว่าปะเนี่ย ยอมตายดีกว่าไหมทุกคน <laughs> เพื่อนอีกคนอยู่ไหนวะ เห็นมันไล่กันมาทางนี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย อ๋อ ตรงนู้น โอ้ย โอ้ลงห้องวีครับ สวยละ โอเค เครื่องเสร็จ มาหาผมแน่เลย ฉีกก่อนแล้วกัน โอเค มันช่วยเพื่อนละ ไปดิ เอ้า ไปไหนวะ ทำไมไม่เปิด อ๋อ ดูดิ ดูดิ ดูมันวิ่งดิ เอ้ย ล่อไว้ ล่อไว้ มึงมีประโยชน์ก็ตอนนี้แหละ มึงล่อไว้ กูจะคานออก เหมือนจะเป็นบอทนะครับ น่าจะบอทแหละฆาตกรอ่ะ โอ้ เกิน เกิน มันจะมาแตะตัวกู ไอ้พวกโปเหี้ย อย่ามาเตะดิ เฮ้ย เรื่องกูอย่ามายุ่ง เออ พวกมึงอ่ะ โอ้โห ดูดิ ขนาดวิ่งออกแม่งวิ่งอย่างเร็วเลยทุกคน เชี่ย ไม่มีความสามารถเล่นกันเหรอวะ พวกกระโปกไอ้นั่นเนี่ย เห็นว่าทุกคน ฆาตกรออกเลยครับ The Spirit มันเขียนเป็นภาษาไทยแหละ ให้ทุกคนดูมันดิ โอ้ เกิน เกิน อ่ะ อ่ะ ขอให้มึงโดนทิ่มตูดตาย โอ้โห เอาดิ เออ ไอสัตว์ โกงเกิน แบบ ฝีมือไม่มีครับ ก็เลยต้องใช้แบบ ใช้โปรไง ดูดิ ขนาดวิ่งยังวิ่งเลาะขอบแมปเลย เออ มีย่อด้วย อย่างกากเลย โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะ ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอพวกกระโปกนะครับ ไม่เจอ ไม่ ไม่คิดว่าจะมาเจอพวก กระโปกกะโหลกกะลานะครับ ก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มันไม่สนุกนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกด Like กด subscribe ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายครับ